เรามาต่อกันที่ EP 2 เลยนะครับ
เนี่ยโจยก่อนเนี่ย
นี่มาคันนี้มาที่เสีย
น่าใช่มัน
ใช่ใช่ใช่ เออคันนี้แหละที่เสีย
แต่รถช่างไม่อยู่แล้ว
เออเดี๋ยวช่างยังมาไม่ถึงก็มั้ง
อ้าว
ช่างเขาเตลิดไปก่อนไงเอาเหล็กไปให้เขาไง
มันไกลขนาดนี้เหรอ
แล้วก็วนกลับมา ใช่จริงอ่ะเนี่ย
อ๋อนี่ไงใช่ พี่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 เนี่ย เอาเนี่ยไปให้เลย
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย เอ้ยมันต้องตะเลิดเขาจะไปหรือเปล่า
ก็ไปดิ
ต้องเทนวิ่งไปแล้ว วันนี้มาลากรถเสียกลับนะครับ วอลโว่ครับ FM12 วันนี้เสียอยู่บนมอพิศวงนะครับแม่สอดนะครับ เดี๋ยวจะใช้คัน นี้ถ่ายลมนะครับแล้วก็จะ ดันขึ้นนะครับ ช่วยกันดันขึ้นนะครับไม่มีวินนะครับ เราจะดันขึ้นหางโรเบตนะครับ ตอนนี้ถอยหลังหางโรเบตมาจอดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะดันขึ้น บนหางโรเบตไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเหล็กครับ ทีมงานเพียบนะครับ เราไม่ทิ้งกันนะครับ
คันนี้รถพี่สมส่วนนะครับ
เดี๋ยวใช้วอลโว่ดันวอลโว่ขึ้นไปเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเติมลมอยู่นะครับ วันนี้เอาสแกนเนียมาเปลี่ยนให้คนขับแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเอาวอลโว่กลับนะครับ ทีมงานนครสวรรค์ตั้งประเสริฐนะครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับ ทุกคนนะครับ ที่เลี้ยงอาหารเย็นนะครับ ผมตีด่วนมาเลยนะครับจากนครสวรรค์นะครับขึ้นแม่สอดนะครับ ตีด่วนนี่อยู่เนินพิศวงนะครับ ดันขึ้นเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นบนรถเทรลเลอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ยนางอยากกลับบ้าน ครับ ข้างหลังก็ชนพอดีนะครับ ขึ้นได้ปลอดภัยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ
คันนี้นะครับที่เราเอามาให้คนขับนะครับ รถแรงนะครับ เอาใช้ชั่วคราวก่อนนะครับเดี๋ยวเอาวอลโว่ไปซ่อมให้ครับ แล้วคอยกลับไปเอาวอลโว่คืนนะครับ สำหรับคลิปนี้ภารกิจจบแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ
ว่า ดิบล็อกเหรอ?